สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อแนวคิดหนึ่งจากธรรมเทศนาของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโมนะคะ ซึ่งอาจจะฟังดู เอ๊ะ ยังไงนะ คือเรื่องการยอมเสียเปรียบนะคะ
ครับ
ท่านบอกว่าการยอมเสียเปรียบนี่แหละ อาจจะเป็นหนทางสู่ความสุขความเจริญที่แท้จริงได้
ใช่ครับ เป็นมุมมองที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันก็ท้าทายความคิดเรื่องความสำเร็จแบบที่เราเราเข้าใจกันอยู่ ว่าเอ๊ะ การพัฒนาตัวเองด้วยการปฏิบัติธรรม หรือที่เรียกว่ากรรมฐานเนี่ย มันจะนำไปสู่ชีวิตที่ดีได้ยังไง แล้วการยอมเนี่ย มันมาเกี่ยวตรงไหนกัน
ใช่ค่ะ เริ่มตรงคำว่าเจริญกรรมฐานก่อนเลย หลวงพ่อท่านเน้นมากนะคะคำว่าเจริญเนี่ยไม่ใช่แค่ทำไปงั้นๆ แต่คือการทำให้มันรุ่งเรือง พัฒนาตัวเองทั้งกายวาจาใจ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าไปวัดแค่ไปนั่งๆ แล้วหวังจะได้บุญกลับมาเฉยๆ ท่านเปรียบว่าแบบนั้นมันเหมือนเสียเวลาไปเปล่าๆ อาจจะไม่ได้แก่นสารอะไรจริง ๆ เลย
ครับ เป็นการปรับมุมมองเลยนะว่า การปฏิบัติธรรม การฝึกจิตเนี่ย จริง ๆ แล้วคือการลงทุนในตัวเอง เพื่อให้เกิดประโยชน์ เกิดความเข้าใจ ไม่ใช่แค่กิจกรรมผิวเผินที่ทำตามๆกันไป
แล้วท่านก็ชี้ไปที่เอ่อต้นตอของปัญหาความวุ่นวายต่างๆ ในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นในสังคมหรือแม้แต่ในครอบครัว ที่ท่านใช้คำว่าบ้านอับมงคลนะคะ
บ้านอับมงคล
ใช่ค่ะ คือบ้านที่แบบร้อนรุ่ม ทะเลาะกัน ไม่มีความสุข
ครับผม
ท่านบอกว่าสาเหตุมันมาจากข้างใน มาจากกิเลสในใจเราเอง ทั้งความโลภหรือโลภะ ความโกรธ โทสะ แล้วก็ความหลงหรือโมหะ
อืม สามตัวหลักเลย
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนไฟเผาใจเราอยู่ตลอด
ถูกต้องครับ แล้วพอเราเข้าใจที่มาของความทุกข์ตรงนี้แล้วเนี่ย คนที่ฝึกฝนตัวเองหรือมีปัญญาจากการปฏิบัติ เขาก็จะเอ่อไม่ยอมเสียเวลาชีวิตอันมีค่าไปกับการทะเลาะเบาะแว้งหรอกครับ แต่จะเอาเวลาตรงนั้นน่ะไปสร้างสรรค์ ไปทำประโยชน์ดีกว่า
อืม
ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ คือเรื่องการยอมเสียเปรียบนี่แหละครับ
ตรงนี้เลยค่ะที่น่าสนใจมากๆ ท่านสอนว่าคนทั่วไปที่ขาดธรรมะ มักจะคิดเอ่อคิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่น
ครับ
ซึ่งท่านว่าเป็นบาปนะ แต่คนมีธรรมะเนี่ยจะกล้ายอมเสียเปรียบ แต่เอ๊ะ การยอมแบบนี้มันจะไม่ทำให้เราโดนเอาเปรียบไปเรื่อยๆหรอคะ อันนี้สงสัยเหมือนกันค่ะ
ครับครับ เป็นคำถามที่ดีเลย ท่านมองว่าการยอมเสียเปรียบเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแพ้หรือเราอ่อนแอนะครับ แต่เป็นการเลือก เลือกที่จะเอาความสงบสุขมากกว่า หลักการก็คือ ยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งหวง ยิ่งอด แล้วก็ร้ายมาอย่าร้ายตอบ คือพอมีเรื่องอะไรขึ้นมา เรายอมตัดจบเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆไปซะ มันจะได้ไม่ลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ไงครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ท่านยกตัวอย่างไว้ชัดเจนเลยนะ เช่น สมมติมีคนมาขอที่ดินเราแค่คืบเดียว เราอาจจะแบบ เออ ให้เขาไปเลยศอกหนึ่ง เรื่องก็จบตรงนั้น
อืม
ไม่ต้องไปขัดแย้ง ทะเลาะกันยาวนาน เสียเวลาเสียพลังงานเปล่าๆครับ
ฟังดูเหมือนง่าย แต่การจะทำใจให้ยอมได้หรือรู้ทันอารมณ์โกรธ อารมณ์อยากเอาคืนเนี่ย มันก็ต้องฝึกฝนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องฝึก
ท่านก็เลยแนะนำเรื่องการฝึกสติในชีวิตประจำวัน หรือการเจริญกรรมฐานเนี่ยแหละค่ะ เพื่อฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราอย่างเวทนาหรือความรู้สึก ไม่ว่าจะสุขทุกข์หรือเฉยๆที่เกิดขึ้นเช่นเอ่อดีใจหนอ เสียใจหนอ หรือแม้แต่ปวดตรงนั้นตรงนี้ก็รู้ว่าปวดหนอ
ครับผม
หรือการฝึกเดินจงกรมช้าๆ กำหนดลมหายใจ สังเกตท้องพองหนอยุบหนอ
ใช่ครับ การฝึกสติแบบนี้สำคัญมากๆเลย เพราะมันทำให้เราเหมือนมีกระจกสะท้อนอารมณ์ตัวเอง รู้ทันมัน ไม่ตกเป็นทาสความโกรธ ความโลภ หรือความหลง แล้วก็จะเริ่มเข้าใจเรื่องเอ่อกฎแห่งกรรมมากขึ้น คือรู้เหตุรู้ปัจจัยของเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะช่วยให้เราตัดสินใจอะไรต่างๆ ได้อย่างมีสติ มีปัญญามากขึ้น แต่แน่นอนว่าการฝึกแบบนี้มันต้องอาศัยเอ่อศรัทธา ความเชื่อมั่น แล้วก็ความสม่ำเสมอด้วยนะครับ
ต้องสม่ำเสมอ
ไม่ใช่ว่าทำเล่นๆวันสองวันแล้วจะหวังเห็นผลทันที มันก็คงไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ ซึ่งพอเราฝึกฝนตัวเอง มีสติมากขึ้น กล้าที่จะยอมเสียเปรียบในบางเรื่องเพื่อความสงบสุขแล้วเนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว ในสังคม การให้อภัยกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตามหลักที่ท่านบอกว่าเราช่วยเขาเขาช่วยเราอะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสร้างความเจริญจากข้างในตัวเราเองก่อน เป็นความเจริญที่มันมั่นคง มันยั่งยืน แล้วมันก็จะแผ่ออกไปสู่ข้างนอกเอง สร้างความสุข ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขแบบฉาบฉวย จากการไปเบียดเบียนหรือไปเราเปรียบใครมา
สรุปจากเนื้อหาธรรมเทศนาของหลวงพ่อจรัญในวันนี้ ก็เหมือนกับว่าความสุขความเจริญที่แท้จริงเนี่ย อาจจะไม่ได้มาจากการพยายามแข่งแย่งหรือเอาเปรียบคนอื่นเสมอไปนะคะ
ครับ
แต่กลับมาจากการพัฒนาใจเราเอง การมีสติรู้ทันตัวเอง และที่สำคัญคือการกล้าที่จะยอมเสียเปรียบบ้าง เพื่อความสงบสุขโดยรวม
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันที่เราเห็นว่ามันมีการแข่งขันกันสูงเหลือเกินเนี่ย การจะนำหลักการยอมเสียเปรียบแบบเนี้ยมาปรับใช้จริง ๆ ในชีวิตเนี่ย มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และบางทีการยอมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความอ่อนแออย่างที่หลายคนคิดก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นความเข้มแข็งจากข้างในที่แท้จริงรูปแบบหนึ่ง ก็เป็นได้นะครับ